สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ วันนี้เราจะมาดูในรายวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ มีครูจะได้แจกใบงานหรือว่าแจกหนังสือไปแล้วในช่วงปิดเทอมนะคะ เนื่องจากเป็นการเลื่อนเปิดเทอมจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า นะคะ ทำให้เราต้องใช้การเรียนการสอนแบบออนไลน์ แล้วก็แจกใบงานไปก่อนนะคะ อ่ะ งานที่ครูจะให้ในวันนี้เป็นงานในสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด มิถุนายนนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกของเราจะมารับใบงานทุกๆวันอังคารเวลา เก้าโมงตรง แล้วก็จะนำมาส่งในวันอังคารถัดไปเวลา เก้าโมงตรงเหมือนกันค่ะ อ่ะ เนื่องจากนักเรียนทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยของโรงเรียนบ้านพังปริงได้รับหนังสือเรียนครบหมดทุกคนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราใช้หนังสือเรียนเรียนกันเลย เปิดแบบฝึกหัดเลยค่ะ คณิตศาสตร์ เล่มหนึ่งนะคะ ที่ครูแจกไป อ่า จะเจอหน้าอย่างนี้เลย เปิดมาหน้าที่สองของนักเรียนจะเป็นหน้าที่สองของกับหน้าที่สามของนักเรียนนะคะ บทที่หนึ่งจะเป็นบทเกี่ยวกับหรมและครน นั่นคือหารร่วมมากและคูณร่วมร่วมน้อยนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นก่อนจะเราไปรู้จักคำคำนั้นหรือไปรู้จักวิธีการหาเนี่ย เรามาทบทวนความรู้เก่าความรู้เดิมกันก่อนนะคะ ดูเลยอันแรกแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง ข้อหนึ่ง เขาบอกว่าให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยม ในช่องว่างค่ะ ง่ายมากเลย ถ้าเกิดเด็กคนไหนท่องสูตรคูณเก่งแล้วเนี่ย จะรู้เลยเหมือนข้อที่หนึ่งนะคะ ครูขอขยายนิดนึง ข้อที่หนึ่งเนี่ย สามสิบสอง เท่ากับแปดคูณอะไร บางคนยังต้อง ยังต้องแปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก อยู่เลย แต่ถ้าบางคนที่เก่งแล้ว เขาจะรู้ทันทีเลย อ่ะ แปด สี่ สาม สอง ใช่ไหมคะ ตรงนี้นักเรียนก็เติมสี่ได้เลย อ่ะ เหมือนกัน มาดูข้อที่สอง ข้อที่สอง สี่สิบห้า เท่ากับสาม คูณอะไร นักเรียนบางคนอาจจะบอกครูว่าครู มันมีไม่ถึงสี่สิบห้า มันมีแค่สามคูณสิบสอง ได้แค่สามสิบหก ทำยังไงดีไม่ถึงสี่สิบห้า สี่สิบห้า เท่ากับอะไรก็ไม่รู้คูณด้วยสาม ถ้านักเรียนอยากจะรู้ นักเรียนก็หารกลับไปสิคะ เช่น ข้อนี้ก็นำสี่สิบห้าตั้ง หารด้วยสาม สามอะไรได้สี่ ถ้าไม่มีก็เอาใกล้เคียง สาม หนึ่ง สาม ลบกันเหลือ หนึ่ง ดึง ห้า ลงมา สาม ห้า สิบห้า ลบกันเหลือ ศูนย์ แบบนี้เรียกว่าหารลงตัว ผลลัพธ์อยู่ด้านบน นำมาใส่ได้เลย แสดงว่า สี่สิบห้า คูณ สี่สิบห้า เท่ากับ สิบห้า คูณ สาม ถูกไหมคะ ข้ออื่นๆก็เหมือนกัน หก ข้อ ลองทำดูนะคะ คราวนี้ลงลองมาดูในข้อสองใหญ่ เขาบอกว่าให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่โจทย์กับผลลัพธ์ โจทย์อยู่ตรงกลางค่ะนักเรียน นี่โจทย์ นี่โจทย์ ก็หาผลลัพธ์ โยงเส้นไปซิ เส้นไหน อันนี้ครูทำให้ดูเฉยๆ อ่ะ ลองมาดูข้อแรกด้วยกัน แปดสิบเก้า หารด้วย เจ็ด คำว่าหารด้วย เจ็ด นั่นหมายความว่า แปดสิบเก้า เป็นตัวตั้ง เจ็ด เป็นตัวหาร แบบนี้ใช่ไหมคะ อ่า ลองหารดูพร้อมกับครูนะคะ เจ็ด อะไรได้ แปด ไม่มีก็เอาใกล้เคียง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ลบกันเหลือ หนึ่ง ดึง เก้า ลงมา เจ็ด อะไรได้ สิบเก้า คะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ถ้า ยี่สิบเอ็ด เกิน เราต้องกระเถิบลงมาเป็น เจ็ด สอง สิบสี่ ลบกันเหลือ ห้า แบบนี้เรียกว่าเหลือเศษ ห้า ใช่ไหมคะ ผลลัพธ์คือ สิบสอง เศษคือ ห้า ดูซิว่าตรงกับตรงไหน สิบสอง เศษ ห้า ถ้าเจอแล้วนักเรียนก็โยงเส้นได้เลยค่ะ อ่ะ ทำไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ จนครบทุกข้อ ทุกข้อจะเป็นการหารเหลือเศษหมดเลย ใบ้ให้นิดนึงว่าไม่เหลือเศษหารลงตัวเพียงหนึ่งข้อนะคะ อ้าว คราวนี้มาดูหน้าถัดไปข้อสามใหญ่ เขาบอกว่าให้นักเรียนกาเครื่องหมายถูก <coughs> หน้าข้อที่ถูกและก็กาเครื่องหมายผิดหน้าข้อที่ผิด พร้อมทั้งแสดงเหตุผลด้วยจำนวนนับที่หาร สามสิบ ได้ลงตัว มีเพียง สอง สาม ห้า และ สิบ เท่านั้นจริงหรือเปล่า นักเรียนคิดว่ามีเลขอะไรอีกบ้างคะที่หาร สามสิบ ได้ลงตัว นอกจาก สอง สาม ห้า และ สิบ เนี่ย มีอีกไหม นักเรียนคิดว่ายังไง ให้เวลาคิด <coughs> อ่ะ บางคนที่สุดคูณแม่นๆเขาจะรู้แล้ว เขาจะรู้ว่า อ่ะ หกก็หารได้ หนึ่งก็หารได้ หรือแม้แต่ สามสิบ ตัวมันเองก็หารได้ใช่ไหมคะ คำว่าหารลงตัวหมายความว่าเมื่อเรานำ สามสิบ ตั้ง แล้วนำตัวเลขนั้นมาหารน่ะ มันจะไม่เหลือเศษ ครูยกตัวอย่างให้ดู ครูลองเอาสองมาหารดูนะคะ สองหารสามสิบ สอง หนึ่ง สอง ลบกันเหลือหนึ่ง ดึง ศูนย์ลงมา สอง อะไรได้สิบ สอง ห้า สิบ ลบกันเหลือศูนย์ แบบนี้เรียกว่าหารลงตัว เพราะฉะนั้น สอง จึงใช้ได้ตัวนี้ ถูกไหมคะ ต่อไป เมื่อกี้ครูบอกว่ายังจะมีหกอีกใช่ไหม บางคนบอกยังมีหก หกหารลงตัวจริงหรือเปล่า ลองหารดู หก เอาสามสิบตั้งหารด้วยหก หกอะไรได้สามสิบ หก ห้า สามสิบเลยใช่ไหมคะ ลบกันเหลือศูนย์ นี่เห็นไหม หกก็หารได้ แต่หกเขาไม่ได้เขียนมา เขาบอกว่ามีแค่สอง สาม ห้า สิบ เท่านั้น จริงไหม ไม่จริง พอเราเจอหกด้วย แสดงว่าตรงนี้กาผิดได้เลย เหตุผลก็คือยังมีจำนวนอื่นอีก ยังมีจำนวนอื่นที่หารสามสิบลงตัว เช่น หนึ่ง หก สิบห้า สามสิบ เห็นไหมคะ ยังมีอีกหลายตัวเลย แสดงว่าข้อนี้ผิด คราวนี้มาดูข้อที่สอง ข้อที่สองเขาบอกว่า สอง สาม สี่ หก เก้า และ สิบสอง สามารถหาร สามสิบหก สี่สิบแปด และ หนึ่งร้อยแปดสิบ ได้ลงตัวจริงไหม นักเรียนทำยังไงคะข้อนี้ ทำยังไงไม่ได้ค่ะ ต้องหาร นั่งหารดูนะคะ นั่งหารดู อ้าว สองหารสิบสองได้ไหม สองหารสามสิบหกได้ไหม สองหารแปดสิบสี่ได้ไหม สองหารหนึ่งร้อยแปดสิบได้ไหม แต่นักเรียนรู้อยู่แล้วที่ครูเคยสอน เลขคู่ สองจะหารลงตัวได้หมดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราดูสองก่อนนะ สิบสองเป็นเลขคู่ไหม เป็น สิบสองหารได้แน่นอน สามสิบหกเป็นเลขคู่ไหม เป็นอีก สองหารได้แน่นอน แปดสิบสี่เป็นเลขคู่ไหม ก็เป็น สองหารได้ หนึ่งร้อยแปดสิบก็เป็นเลขคู่ ก็สองหารได้ แสดงว่าสองหารได้ทุกจำนวน โอเค ผ่าน ใช่ไหมคะ ต่อไปมาดูสามสิ สาม สามหารสิบสองได้ไหม สาม สี่ สิบสองไงคะ สามหารสามสิบหกได้ไหม ได้ ใช่ไหมคะ นักเรียนดูไปเรื่อยๆ แล้วนักเรียนจะเจอหนึ่งตัวที่หารไม่ได้ ตอนนี้ครูคิดมาให้แล้วนะคะ ตัวที่หารไม่ได้ก็คือ เก้าเนี่ย ไม่สามารถหาร แปดสิบสี่ ได้ลงตัว จริงไหม ลองดูซิ แปดสิบสี่ ตั้ง เก้า หาร เก้า อะไรได้แปด ไม่มี เก้า อะไร แปดสิบสี่ เลย เก้า เก้า แปด สิบเอ็ด ลบกันเหลือ สาม เศษ สาม เห็นไหมคะ แปลว่า เก้า เนี่ย หาร แปดสิบสี่ ไม่ลงตัว เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดอีก เพราะ เก้า หาร แปดสิบสี่ ไม่ลงตัว แค่นั้นเอง โอเค คราวนี้มาดู ให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบ ในทั้งหมดแบบฝึกหัดข้อสี่ใหญ่เนี้ยค่ะ หน้าสามมีอยู่สองข้อ แล้วก็หน้าสี่มีอยู่สามข้อ รวมเป็นทั้งหมดห้าข้อ ในห้าข้อนี้ครูใบ้ให้ ไม่คูณก็หาร แต่นักเรียนต้องวิเคราะห์โจทย์ให้ได้ว่าข้อนี้คูณหรือหารนะคะ เดี๋ยวครูให้เขียน อ่ะ ดูข้อแรกดีกว่า ครูแบ่งนักเรียนในห้องเป็นกลุ่ม กลุ่มละหกคน ได้สิบสองกลุ่มพอดี เขาถามว่ามีนักเรียนในห้องกี่คน ใช่ไหมคะ ทำยังไงข้อนี้ กลุ่มละหกคน สิบสองกลุ่ม คูณหรือหารคะ ลองตอบตัวเองในใจ คูณใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือเอาหกคูณสิบสองเลย เท่ากับ เจ็ดสิบสอง คน เขียนแค่นี้พอนะคะ ไม่ต้องเยอะ ต่อไป เขาบอกว่าเชือกยาว เจ็ดสิบห้า เมตร กิฟนำมาตัดเป็นเส้น ยาวเส้นละ ห้า เมตร ได้ทั้งหมดกี่เส้น คีย์เวิร์ดของเขาคือตัด ตัดเป็นเส้น ตัดก็คือทำให้สั้นลง สั้นลงก็คือต้องใช้วิธีการหารเก่งมากค่ะ ก็ เจ็ดสิบห้า ตั้ง หารด้วย ห้า เท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย ใครคิดเลข อ่ะ หารพร้อมกันดีกว่า เจ็ดสิบห้า ตั้ง หารด้วย ห้า ห้า อะไรได้เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า ลบกันเหลือ สอง ดึง ห้า ลงมา ห้า อะไรได้ยี่สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า ลบกันเหลือ ศูนย์ แปลว่าหารลงตัวผลลัพธ์คือ สิบห้า ใช่ไหมคะ เวลานักเรียนคิดเลข นักเรียนคิดในกระดาษทดนะคะ อันนี้ครูเขียนให้ดูเฉยๆ อ่า คราวนี้เสร็จแล้วหน้าที่สาม หน้าที่สี่เหมือนกัน สามข้อ ลองทำดูนะคะ คราวนี้ มาแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสอง ลองดูแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสอง ด้วย สิบสี่ เป็นตัวประกอบของ ยี่สิบแปด หรือไม่ เพราะเหตุใด การจะดูว่าเป็นตัวประกอบไหม เราต้องดูว่าตัวนั้นน่ะหารลงตัวหรือเปล่า อย่างเช่นข้อนี้เขาถามว่า สิบสี่ เป็นตัวประกอบของ ยี่สิบแปด หรือไม่ นั่นแปลว่า สิบสี่ หาร ยี่สิบแปด ลงตัวไหม อ่ะ นักเรียนลองหากระดาษทดมาทดดูนะคะ แต่ครูขออนุญาตทดในนี้ให้นักเรียนดูเลย ยี่สิบแปด ตั้ง หารด้วย สิบสี่ สิบสี่ อะไรได้สอง มีไหม ไม่มี ใส่ศูนย์ ดึงสองลงมา ดึงแปดลงมาถูกไหม สิบสี่ อะไร ยี่สิบแปด นักเรียนลองคูณดูก็ได้ค่ะ สิบสี่ คูณสอง ดูซิ สิบสี่ สอง แปด สอง หนึ่ง สอง นี่ไง สิบสี่ สอง ได้ ยี่สิบแปด ลบกันเหลือ ศูนย์ แบบนี้เรียกว่าหารลงตัว ถ้าหารลงตัวแสดงว่า สิบสี่ ก็ต้องเป็นตัวประกอบของ ยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นก็ถามว่าเป็นไหม เราก็ตอบเลย เป็น เพราะ สิบสี่ หาร ยี่สิบแปด ได้ลงตัว แค่นี้เองค่ะ คราวนี้มาดูว่า แปด และ สี่สิบแปด เป็นตัวประกอบของ สี่สิบแปด หรือไม่ หมายความว่าถ้าเรา สี่สิบแปด เป็นตัวตั้ง เอา แปด มาหารเนี่ย หารลงตัวไหม และ สี่สิบแปด เป็นตัวตั้ง เอา สี่สิบแปด มาหาร หารลงตัวไหม อ่ะ ลองหารดู แปด อะไรได้ สี่สิบแปด มีไหม อ่า ให้เวลาคิด แปด หก สี่สิบแปด ลบกันเหลือ ศูนย์ แบบนี้เรียกว่าหารลงตัว สี่สิบแปด อะไรได้ สี่สิบแปด ก็ สี่สิบแปด หนึ่ง สี่สิบแปด ลบกันเหลือ ศูนย์ หารลงตัวเหมือนกัน ใช่ไหมคะ แสดงว่า สอง ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกัน เพราะ เพราะอะไรเอ่ย แปด และ สี่สิบแปด หาร สี่สิบแปด ได้ลงตัวนั่นเอง ใช่ไหม อ่ะ คราวนี้ข้อต่อไปนักเรียนก็ต้องลองหารดู ใช่ไหมคะ ลองหารดูว่า สอง หาร สอง เป็นตัวประกอบของ สิบหก ไหม สาม เป็นตัวประกอบของ สิบหก ไหม สี่ เป็นตัวประกอบของ สิบหก ไหม ก็ลองตั้งหารดูนะคะ ข้อนี้ด้วยเลขไม่ยาก นักเรียนท่องสูตรคูณเอาก็ได้ค่ะ สอง ไปหาร สิบหก ได้ลงตัวไหม ได้ สอง หารได้ สาม อะไรได้ สิบหก มีไหม ไม่มี แสดงว่า สาม หารไม่ได้ สี่ อะไรได้ สิบหก มีไหมคะ มี สี่ สี่ สิบหก ใช่ไหม แสดงว่า สี่ ได้ หก อะไรได้ สิบหก หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด ไม่มี แปด อะไรได้ สิบหก แปด สอง สิบหก แสดงว่า แปด ได้ แสดงว่าข้อนี้ตอบยังไง เขาถามว่าทุกตัวเนี่ยเป็นตัวประกอบของ สิบหก ใช่หรือไม่ เราก็ตอบว่าไม่ใช่ เพราะ สอง สี่ และ แปด เท่านั้นที่หาร สิบหก ลงตัว แต่ สาม และ อ่ะ ขอโทษค่ะ ครูเขียนผิด แต่ สาม และ หก หาร สิบหก ไม่ลงตัวนะคะ อ่า ลองทำดูหน้าห้า แล้วก็ อ่ะ หน้าห้า แค่นี้พอ ห้าหน้าสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ สวัสดีค่ะ